นี่เราห่อแป้งนอกแป้งในเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็เอามารีด ครั้งที่หนึ่ง รีดครั้งที่หนึ่งความยาวประมาณคืบกว่าๆก็ได้ แล้วก็ม้วน พับเป็นสามทบ แล้วก็จับความหน้าลง แล้วก็รีด รีดกึ่งกลางไปบนกึ่งกลางมาล่าง รีดให้เสมอ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ นี่อยากได้ลายสวยๆก็ตัดหางมันนิดหน่อยแล้วก็เอาไปปะข้างบน แล้วก็ค่อยๆม้วน ตรงลายก้นหอยตรงนี้ให้มันชิดๆกันข้างใน พยายามม้วนแน่นๆ ไม่ให้มันหลวม ถ้าหลวมแล้วชั้นมันจะแยกกัน เวลาทอดมันจะอ้า พอได้แบบนี้เสร็จเราก็แบ่งสาม ตัดสามหรือตัดสี่ก็ได้ตามต้องการ แต่อันนี้ตัดสาม พอเราตัดแบ่งสามแล้วทีนี้เราจะทำลายเราก็เอา แป้งมาแล้วก็ตั้งเฉียงไปข้างหน้านิดนึง เพื่อให้ลายก้นหอยมันอยู่ข้างบนแล้วก็รีด กึ่งกลางขึ้นบนกึ่งกลางลงล่าง รีดให้เป็นวงรีรียาวๆ พยายามเกี่ย ไปซ้ายไปขวาให้เสมอกัน ขนาดจะได้ประมาณหนึ่งฝ่ามือ แล้วก็ใส่ไส้ตามชอบ ใส่อย่าเยอะเกินอย่าน้อยเกิน แล้วเอาแป้งมาประกบกันบีบ ให้ริมขอบ ชิดกันประกบกันให้ติดเลย บีบบีบบีบ ให้ติด แล้วก็พับเริ่มจากจีบ กดจีบให้แน่นๆ กดไม่แน่นเดี๋ยวมันอ้าเวลาทอด